สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเป้อีกแล้วนะครับ กับรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอัคเนแคปิตอลนะครับ วันนี้ครับเป้อยู่ที่โกดังเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ วันนี้เป้พามาชมอัปเดตสต็อกครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นสาขาเทพารักษ์นะครับ ว่าในเดือนกรกฎาที่จะถึงนี้ ผมจะมีรถอะไรที่สามารถส่งมอบให้ลูกค้าที่น่ารักของผมได้นะครับอ่ะวันนี้ไฮไลท์นะครับ เป้แจ้งไปที่คลิปอัปเดตล่าสต็อกล่าสุดของทางบางนาไปแล้วนะ ว่าจะมีรถอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้รถมีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือนี่ครับ แคป โฟร์ wheel นะครับ ตัว สองจุดสี่ มิดปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์มีตั้งแต่แสนกลางๆขึ้นไปเลยนะครับ แสนกลางๆขึ้นไปอย่างคันนี้ยกตัวอย่างหนึ่งคันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลนะครับ เป็นเกียร์แมนนวลหก สปีดนะครับ เป็น โฟร์ wheel drive นะอ่ะพาดูคร่าวๆก่อนนะครับ ท่านไหนสนใจนะ เดี๋ยวราคามา เดี๋ยวเป้แจ้งไปที่คอมเมนต์หรือถ่ายคลิปแยกให้ หรือท่านไหนอยากได้แบบล็อตพิเศษนะครับ อยากได้แบบหลายๆคันทักเป้มาได้เลยนะครับ ทักไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะ เป็นตัว โฟร์ wheel นะครับ สองจุดสี่ มิดนะ ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่นะ คันนี้จะเข้ามาอยู่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบ คันนะครับ ที่จะเข้ามานะ ประมาณ สิบ คัน ยี่สิบ คันประมาณนี้นะครับ มีให้แน่ๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจทักไลน์เป้มาได้เลย มาก่อนได้ก่อนนะ ผมบอกได้เลยว่าหมดเร็วมากนะครับ อ่ะ ต่อมาพามาชมในโกดังนะครับ ตอนนี้ลูกค้าจะมองว่าโกดังผมโล่งมากนะครับ แต่เร็วๆนี้นะครับ รถผมจะมีการเข้ามาเติมสต็อกนะครับ ภายในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านี้รถจะทยอยเข้ามาเติมสต็อกนะครับ Toyota Commuter ครับ สองจุดแปด หน้ายาว เกียร์อัตโนมัติ และเกียร์แมนนวล ผมยังมีให้เลือกอยู่นะครับ ราคาเกียร์แมนนวลเริ่มต้นนะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์อัตโนมัติเริ่มต้น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ อ่า โคโรล่าอัลติสครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ผมก็มีให้นะครับ หรือท่านไหนอยากได้ Corolla Altis หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด ตัว E นะ เป็นตัว E นะ ปี สองพันสิบแปด ผมก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านไหนมองหาอยู่แต่ หนึ่งจุดแปด อี ผมมีให้แค่คันเดียวนะครับ เลขไมล์แสนสามนะ เดี๋ยวราคามา ผมแจ้งไป ท่านไหนอยากได้ทักไลน์เป้มาเลยนะครับ อ่ะ จะเห็นว่าลานค่อนข้างโล่งนะครับ เมื่อต้นเดือนลานรถจะเต็มเลยนะ อ่ะ Commuter ครับ ยังมีให้เลือกอยู่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะ เป็นตัวหน้าใหม่นะครับ เลขไมล์น้อยๆก็จะทยอยเข้ามาในเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกันนะครับ ท่านไหนอยากได้ ท่านไหนมองหาอยู่เล็งไว้อยู่นะ ทักไลน์เป้มาได้เลย ถ้ารถมาเสร็จเป้จะส่งรูปให้ ท่านไหนโอเค ก็เดี๋ยวผมทำเรื่องจองไว้ให้นะครับ นี่ Corolla Altis นะครับ Honda City ครับ จะมีเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณ สี่ห้า คัน ไม่ได้เยอะมากนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ท่านไหนสนใจหรือมองหาอยู่ทักมาได้เลยนะ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาประมาณ สามแสน กว่าบาท แล้วก็ Vios นะครับ ที่จะเข้ามาเติมสต็อกเช่นเดียวกัน Vios ก็จะมีอยู่ประมาณน่าจะเกือบ สิบ คันเช่นเดียวกันนะครับ ราคา สามแสน ต้นๆ นะ Camry ครับ Camry สองจุดห้า จี นะครับ ท่านไหนมองหารถพรีเมียมสวยๆนะครับ เลขไมล์ประมาณแสนสองนะครับ ราคา แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็น สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ท่านไหนมองหาอยู่ทักมาได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ผมมีอยู่คันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลงคลิปรีวิวแยกไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปแยกไปนะ เป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ดี ดี ไอ ตัว S นะครับ สี่ ประตูตัวเตี้ย เกียร์อัตโนมัตินะครับ เลขไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน นะ เลขไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน ผมขอคนรับได้หนึ่งคน รถคันนี้มีการชนด้านหน้ามา เดี๋ยวอีกคลิปผมจะรีวิวแบบละเอียดเลยว่ารถคันนี้มีการชนตรงไหนมาบ้างนะครับ รอวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลงคลิปแยกให้นะครับสำหรับคันนี้นะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยแปด กิโล ขอคนรับได้หนึ่งคนด่วนๆนะครับ อ่ะ Toyota Commuter ครับ ยังมีเยอะเลย อ่ะ แล้วก็จะเป็นล็อตนี้ สี่ ประตู ตัวเตี้ย เกียร์แมนนวล ปี สองพันยี่สิบ หน้าหมูป่านะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หน้าหมูป่า นะ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นห้าหมื่น ประมาณนี้เท่านั้นนะ ท่านไหนสนใจอยากได้ใช้งานพร้อมแคลรี่บอยแบบนี้นะครับ รถสีเทาเลขไมล์น้อยๆ ทักมาได้เลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่นะ คันนี้เป็นตัว E Plus นะครับสี่ประตูยกสูงตัว E Plus นะครับ นี่ มีเข้ามาเหมือนกันปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีให้เลือกอยู่เหมือนกันนะครับ ปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะ ราคายังไม่มานะ รถคอร์สนี้ราคายังไม่มานะเพราะรถเพิ่งเข้ามานะครับ ท่านไหนสนใจ อยากได้ทักมาได้เลยนะครับ อ่ะ สวยๆ เกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์อัตโนมัตินะ รถสวยๆเลย เพิ่งกลับเข้ามาเลยนะ อ่า แล้วก็จะมีรถตู้คอมพิวเตอร์ครับ สต็อกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะเวลานี้ ท่านไหนอยากได้รีบทักเข้ามาได้เลยนะครับ รีบทักเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวท่านไหนยังไม่ถูกใจในคอมพิวเตอร์ล็อตนี้ ต้นเดือน ผมมีมาให้เลือกอีกเกือบเกือบเก้าสิบคันนะ ผมมีมาให้เลือกอีกเกือบเกือบเก้าสิบคันนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ถูกใจในล็อตนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งมีรถสวยๆมาให้แน่นอนนะครับสำหรับท่านไหนสนใจนะปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถตู้หน้ายาว มีให้เลือกแน่นอน มีให้ชมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็จะมีแคปปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์เจ็ดแปดหมื่นนะครับ มีให้นะ ก็คือตัวนี้เลย ใครไม่ชอบแคลรี่บอยก็จะเป็นตัวนี้เลย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ นะ แล้วก็สี่ประตูตัวที่เป้แจ้งไปเมื่อกี้แหละ เลขไมล์สี่ห้าหมื่น เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ มีให้นะ อ่ะ คอมพิวเตอร์ แล้วก็ e พัทปี สองพันสิบ อ่า ตัวแคปยกสูง ตัวแคปยกสูงเกียร์อัตโนมัตินะครับ ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ประมาณนี้นะโอ้นี้เป็น โฟร์ wheel ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองจุดสี่ นะ คันนี้ สองพัน สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ อ่ะ สี่ สองจุดสี่ โฟร์ wheel นะครับ ท่านไหนอยากได้ทักมา ทักมา ทักมา ราคาถูกใจแน่นอนนะครับ ก็จะพอมีให้เลือกบ้างนะ โฟร์ wheel นะ ที่จะเข้ามานะ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ จะเป็นแบบนี้นะ ปี สิบเก้า นะ ท่านไหนอยากได้ทักมานะ แล้วก็จะเป็นแคปแบบนี้สำหรับท่านไหนที่หารถใช้งานหรือกู้ภัยอยากได้รถแบบนี้ไปใช้นะ ผมส่งมอบทั้งแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ เลขไมล์น้อยมากนะครับ เป็นแคปออโต้นะครับ คันนี้เป็นแคปออโต้นะ ตัวเตี้ยออโต้นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป้จะไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะได้ข้อมูลเป๊ะๆทักมา ทักมา เดี๋ยวเป้เอาข้อมูลให้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์สีขาวนะครับ นี่ สวยๆเลย สวยๆเลยนะครับ อ่ะสำหรับแจ้งข่าวหน่อยนิดนึงสำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่ ของโครงส้มนะครับโครงส้ม โครงส้มนะโครงส้มแจ้งก่อนรถขายดีของเพจเป้นะครับ แคปโครงส้ม ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวอย่างตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะรถส่งมอบไปหมดแล้วนะครับ แคปโครงส้มราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์หลักหมื่นนะครับจะมีเข้ามาอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบคันนะ ประมาณแค่เท่านั้นนะครับเกือบเกือบสิบคันเท่านั้นรอบสุดท้ายนะท่านไหนสนใจนะทักไลน์เป้มาได้เลยนะครับ อ่ะพามาชมรถที่ปรับสภาพ แล้วเตรียมส่งมอบนะครับ อันนี้คือปรับสภาพแล้วเตรียมส่งมอบนะครับเก็บงานเรียบร้อยแล้ว นะรถก็จะเป็นสภาพนี้เลย ลอกสติกเกอร์ขัดเคลือบสีซักเบาะฟอกเบาะนะครับ จัดการให้สวยๆแบบนี้เลย นะครับ จัดการให้สวยๆแบบนี้เลยท่านไหนอยากได้นะ ทักมาได้เลยนะครับ อ่ะสต็อกเทพารักษ์ณเวลานี้ยังจะน้อยอยู่เดี๋ยวต้นเดือนไปอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับณเวลานี้รถจะน้อยมากเพราะว่า เดือนมิถุนาเราขายกันไปหมดแล้วนะครับ อ่ะท่านไหนอยากได้รถรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์ไว้หรืออยากดูรีวิวรถคันไหนเฉพาะ นะครับทักไลน์เป้ก็มาก็ได้เดี๋ยวเป้ส่งรูปให้นะครับเดี๋ยวเป้ส่งรายละเอียดต่างๆให้นะครับ ท่านไหนนะครับชอบรถคันไหนเล็งรถคันไหนไว้นะครับแคปหน้าจอและทักไลน์เป้มานะศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ดนะครับศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ดนะครับทั้งเบอร์และไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวต้นเดือนเป้มาอัปเดตสต็อกให้อีกทีหนึ่งนะครับเนื่องจากณเวลานี้รถยังไม่เข้ามาเต็มระบบนะครับเดี๋ยวรถเข้ามาเต็มที่เดี๋ยวเป้รีวิวให้อีกทีหนึ่งนะ อ่ะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับ YouTube ช่องของเป้ไว้หน่อยนะครับเผื่อมีรถสวยๆรถถูกใจจะได้ดูแลกันในภายภาคหน้านะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ